สวัสดีค่ะ
กับผมนายพิพัฒน์เพ็ญยากรเลขที่สามครับ
ดิฉันนางสาวบุษกรแตงเอ็มใหญ่เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุมานม่วงน้อยเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ และนี่คือนายวิภพแก้วปันการเลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโจทย์วิชาสามัญปี หกสิบเอ็ด เรื่องพื้นที่ใต้กราฟค่ะ
โจทย์นะครับ คะแนนสอบคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีการแจกแจงปกติ โดยที่คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ครับมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ หกสิบ คะแนนครับ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ แปด คะแนนครับ คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ห้าสิบ คะแนนครับ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หก คะแนนครับ ถ้านายนมัสนะครับมีคะแนนมาตรฐานของ คะแนนสอบทั้งสองวิชาเท่ากันนะครับ แต่ละคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์มากกว่า คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่ สอง คะแนนครับ แล้วมนัสสอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ครับ
จากโจทย์นะคะ เราจะกำหนดให้ x เนี่ยแทนคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมานำนำมาแทนสูตรนะคะ สูตรก็คือ z เนี่ยจะเท่ากับซิกมาเอ้ย x ลบกับมิวส่วนด้วยซิกมาค่ะ เราจะทำทั้งหมดเนี่ยสองสมการนะคะ ก็คือ z หนึ่งกับ z สองค่ะ โดยสมการแรกเนี่ยจะแทนได้เป็น วงเล็บเปิดนะคะ x ลบกับสองวงเล็บปิดลบด้วยหกสิบค่ะ แล้วก็ส่วนด้วยแปดค่ะ
ส่วน z สองเท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะครับ จะเท่ากับ x ลบห้าสิบส่วนหกครับ
ค่ะจากนั้นนะคะนำทั้งสองสมการนะคะมาเท่ากับกันนะคะ จะได้เท่ากับ x ลบหกสิบห้าส่วน หก เท่ากับวงเล็บเปิด x ลบสองลบห้าสิบส่วนด้วย แปด นะคะ ก็เท่ากับ แปด วงเล็บเปิด x ลบหกสิบห้า เท่ากับ หก วงเล็บเปิด x ลบห้าสิบสอง เราจะได้ x นะคะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ ดังนั้นนะคะคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของมนัสนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ลบกับ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง คะแนนค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ